เตรียมพร้อมนะ แอคท่าจังเลยคนลูกสาวเนี่ย ลูกสาวอิงเนี่ยนั่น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  มีคำพูดอะไรไหม ฮะ
ไม่มี
ไม่มีคำพูดอะไรเลย พี่จะเอารถไปไหนลูกหืม ยิงปิดประตูหน่อย รถจอด เล่นเน็ตกันเต็มเลย หืม